ไปเข้าฟอร์มไง
ฟังนะฟังนะแก๊งเราจนไอ้สัตว์แก๊งเราจนแก๊งเรามี tier 300เอา tier 3มาวันนี้แก๊งเราจนจัดเลย
ไหนคนไหนด่าพี่กูด่าพี่กู
ชูเพื่อนเยอะๆห่วงเพื่อน เพื่อนก็อยากโชว์ให้เพื่อนเราเก่งทุกคนไหมก็สาวเสียงสู้ไม่สู้
สู้
ไปเว้ย เอ้ยมึงชูเพื่อนไปอีกชูเพื่อนไปอีกแก๊งคุยนี่ไม่มีคุยเลยหรอกไอ้สัตว์ไม่มีคุยเลยหรอกไอ้เหี้ย นี่ไงมีคุยเลยไหมล่ะไอ้เหี้ยดึงเพื่อนกันหน่อย คุยอะไรสัตว์
เด็กๆเขาถาม can I be real like that How you feel with my rap can I make it like that All the head I got
งั้นๆน่ะไอ้เหี้ยงั้นๆน่ะไอ้สัตว์ เอ้ยมึงปิดมาดิมึงปิดมาดิไอ้เหี้ยปิดมาดิปิดมาดิ คุยอะไรตัวตลกไอ้เหี้ยตัวตลก
พี่น้องก็ we don't do it
กูเล่นกูเล่นหลบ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  โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายสัตว์ไอ้เหี้ย
Throw me the finger
คุยโง่จัด
If you're alright let me show you what's rhyme in the relics Going outside treat the head outright We take it back and feel it fine like a phoenix It's the best time you know
โง่ดีใช่ชอบพูดดิควายมึงพูดดิมึงพูดดิเหี้ยมึงพูดดิมึงพูดเหี้ยเลยเมมคุยล่ะเมมคุยอะไรสัตว์เมมคุยล่ะเมมคุยล่ะพูดดิควายกูตาย
Remember one thing that you know the truth
คุยเลยล่ะคุยอะไรขี้งอกไอ้สัตว์คุยเลยล่ะเป็นคุยมึงพูดดิเหี้ยมึงพูดดิไอ้สัตว์ ไม่พูดอะไรเหี้ยทีนี้ไม่มีปากไงทีนี้ไม่มีปากไงมีปากดิควายมึงพูดดิมึงพูดดิมึงพูดดิควายมึงพูดดิพูดดิเหี้ยพูดดิตายโง่ เนี่ยมีคุยปะมีคุยอะไรปะไอ้ควายมีคุยไหมล่ะ นี่ไงมึงมีคุยไหมล่ะพูดดิควายโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
ลูกผู้ชายคนยังอยู่เหนือ
มีคุยไหมไอ้สัตว์ฮะแก๊งพวกมึงเนี่ยไม่มีคุยเลยไม่มีคุยเลยไม่มีคุยเลย
โยก
ไอ้มึงโง่ปะเนี่ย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 ไอ้สัตว์โง่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยโง่จัดไอ้ควาย
รู้ต้องในคันแต่ว่ามึงเสือกไม่เก่าส่วนใครจะโดน
นี่ไงโง่จัดไอ้เหี้ย
ไปเลยดำและขาวหรือว่าเทาอย่าบีบหมาให้จนตอกเพราะยังไงมันก็เอา Yo son don't hate me just set the game just like I told
คุยอะไรไปคุยอะไรมึงพูดดิมึงพูดดิควายไอ้เหี้ยมึงพูดดิควายมึงเงียบแล้วเหรอมึงเงียบแล้วเหรอไอ้ควายมึงเงียบแล้วเหรอพูดดิควายมึงพูดมึงพูดไอ้สัตว์พูดไอ้เหี้ย
You make it blast but I got the
โง่ไอ้ควาย
I got the go Tell them what we real like that
คุยไอ้เหี้ย มึงเงียบหาเหี้ยอะไรล่ะมึงเงียบหาเหี้ยอะไรพูดไอ้ควายมึงพูด
Real like that Tell them what we real like that
โง่ไอ้ควายโง่จัดโดนน้องกูอีกเหี้ย คนไม่มีคุยเลยเลยสัตว์รออย่าง
ขอโทษกันเลยครับผมที่หลุดใส่ไปอะไรขอโทษด้วยครับการกระทำที่เกินเลยพุดดุนพวกพี่ไป
ไม่เป็นไรครับ เหมือนกันครับ เหมือนกัน